อืม แมลงแมงไหม้ เป็นตาแสบ จานจักบาทละแม่
จานละห้าสิบ
จานห้าสิบนะครับ ตลาดหนองใหญ่
เนี่ยลาบเนี่ย ลาบเนี่ย
มีลาบพร้อมบ่
จ้าลาบก้อย
คุณลาบก้อยซอยแซ่ถุงละห้าสิบคือกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาตลาด ตลาดหนองใหญ่ตลาดหนองใหญ่นะครับ พี่ครับแมลงแมงไหม้มีเบิดแนวกินอีสานบ้านเฮาพี่ครับ โอ้ยนี่ ถุงจักบาทแม่สมปะหน่อย
ยี่สิบ
ยี่สิบ คุณน่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อนะครับอันนี้ถ่ายไปลง YouTube ไปลงช่องกัน ช่องร่วมร่วมของดีอีสาน
จ้าเออดีจ้าดี
คือคักกันเนาะนี่ร่วมของดีอีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาคือนี่ครับนี่หมกปลาซิว
หมกปลาเนื้ออ่อน
นกหมกปลาเนื้ออ่อนห่อจักบาทแม่
ค่ะเนื้ออ่อน
อันนี้นี่ปลาเนื้ออ่อนบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นปลาเสี่ยม
จ้าอันนี้หมกลาบปลาตอง
นี่ลาบปลาตองมาเด้อตลาดบ้านหนองใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับถึกๆเงินยี่สิบบาท ยี่สิบบาทบ่แม่นี่ อุ้ยมาสิถือกระรอกกระเดียแต่พี่น้องบ้างเนี่ย ไม่ๆเลยครับ นี่ผู้มักสมกะกินสมปะหน่อยเนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ยเป็นแถวครับ
แตนทอดปลารส
หัวตะกะแตนทอดปลาโลดนี่ครับคุณแม่ค้าเฮาก็ได้ นี่นี่นี่เบิ่งแย่งกัน เนาะมาที่นี่ครับสะดวกสบายที่จะรถด้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ให้ดูรอบ ปากซอยครับปากซอยแต่ว่าขันเข้าไปข้างในบนแห้งหลายอีกเนาะ เดี๋ยวสิหมุนไปทางปากซอย จากปากซอยไปหลังซอยกับว่าของดีอีสานครับในช่องรวมของดีอีสานเด้อนะครับตอนนี้พาพี่น้องมาชมตลาดตลาดแลง นะเอาภาคเสียงสดๆเลยล่ะนะครับไม่ต้องไปตัดต่อเนาะ นะครับรวมของดีอีสานครับพาชมตลาด นะครับมีเบิร์ดนะครับแนวอยากแนวกินเนาะ ผักกระทึกเถอะผักก็มีแต่มัดงามๆ ผักกาดขาวมัดจักบาทครับนี่ ยี่สิบเนาะอันขออนุญาตเด้อบันทึกเอ่อไปลงช่อง YouTube เด้อนะครับ โฆษณาตลาดบ้านเฮาให้เนาะ ผักปลอดสารครับพวกนี้ครับแมงไหม้ครับ นี่มะแรงแมงไหม้บินตอมเนาะมันมาหาเกสรครับอาหารการกินนี่เบิดครับ ตลาดบ้านเฮาเนาะ ตลาดหนองใหญ่นะครับตลาดแรง ตลาดแรงนะครับนี่ซ้ายขวา สองข้างทางนะครับผลไม้รากไม้มีเยอะนะฮะ สดๆทั้งนั้นแหละครับมาวันนี้เนาะ อ่าผู้ใดได้ชมครับ ช่องรวมของดีอีสาน นะครับเอาของดีมาฝากเนาะ นี่ทางพี่ก็มีส้มต้อนครับ อาหารทะเลมีเบิร์ดเนาะส้มปลาตะเพียนนะครับ นี่นะฮะ อ่าเพิ่นก็ซื้อของคือกันเนาะ มาทั้งพี่ครับมาทั้งพี่ สวัสดีครับอันนี้ร้านประจำของอันของดีอีสานเด้อ มาซื้อประจำท้ายวิดีโอ บันทึกภาพไปลงช่อง YouTube สวัสดีครับอันนี้ลง YouTube นะ นะครับรวมของดีอีสานครับนี่ครับไปหาเอาเนาะ อันนี้พี่น้องคนบ้านเดียวกันครับอันเจ้าของช่องครับ เป็นคนยโสธรเนาะ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาเป็นยังซี่แหละครับ เนี่ยมักพริก พริกสดสดนี่ครับนี่ครับ เห็ดนี่ก็เห็ดเฮาปลูกเองบ่ครับนี่ เห็ด
จ้าเฮ็ดฟางอันพริกขี้หนูยี่สิบบาทจ้า
กิโลยี่สิบบาทเนาะ นะนี่ครับเห็ดเนาะมีฟาร์มเนาะมีฟาร์มเองจำหน่ายเองว่าซั่น เห็ดนางฟ้ามีทุกฤดูกาลบ่นี่ มีเนาะ
มีค่ะมีทุกฤดูกาลค่ะ
ทุกทุกฤดูกาลนะครับทุกฤดูกาลนะครับ นี่มาเลยตลาดบ้านหนองใหญ่นะครับ นะสะดวกสบายครับมองนี้ครับจากหน้าที่แล้ว นี่เอา หันหน้าไปพูดเนาะ เอามาเบิ่งป่าเผาครับ เดี๋ยวจะสิกลับมาเอาเห็ดเด้อ <laughs> หาเนี่ยไปอ้อมนะครับ นี่ มาดูปลาเผา นะครับ พี่น้องอยากกินปลาตัวใหญ่ๆนี่ตลาดบ้านหนองใหญ่นะครับ มีสุเนลเนาะนะครับที่นี่ครับเป็นสดๆเลยนะครับ ทำสดๆเลยนะครับที่นี่นะตลาดแรงโอ้โหนะดินปึ้ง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  นะครับ อันไม่ค่าตัวจักบาทนอปลาในเฮ้านี่ แล้วละออนร้อยกว่าบาทเนาะนะครับเอาสิไปลง YouTube ให้ด้วยครับเด้อ แนะนำร้านค้าของเรานะครับ อยู่กลางซอยครับอยู่กลางซอยนะฮะร้านปลาเผาครับ นี่แหละครับ นี่ครับประมาณ อ่าประมาณห้าโมงเย็นนะครับที่นี่ห้าโมงเย็นนะฮะ นะครับแล้วก็มีอาหารการกิน อีสานบ้านเรามีทุกอย่างนะครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ ถ่ายวิดีโอไปลง ช่องของดีอีสานครับ นี่นะมานี่ครับนี่ขนมเด็กหน่อยมากมากครับนี่ สะอาดปลอดภัยไร้กังวลนะครับ ขอบคุณครับนี่มีหอนน้ำเนาะ มีเพลงให้ฟังพร้อม ถ้าไปสุดซอยนะฮะของเต็มซอยเลยครับ เอาพี่น้องมาเที่ยวชมเนาะบ้านหนองใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัด นะขอนแก่นครับถนนศรีจันทร์ครับถนนศรีจันทร์เด้อนะฮะมากันได้นะครับ นี่พาพี่น้องมา ชมตลาดลาดลีเนาะ ของกินอีสานบ้านเฮาคุณแม่สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายไปฟรีเส้นนะเด้อ ซุปเห็ดเฟี้ยงครับพี่น้อง ถุงละเศร้าบาทนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ นะเฝ้าไปเฮ็ดงานหรือว่ากลับมาเด็ก อืมกลับเด็กบ่มีเวลาเฮ็ดแนวกินเนาะ <laughs> กลับเทโลดจวดจาดเลยโอ้ยบ่แพงครับนี่บ่แพงจากเบ็ดมีป่นก็มีครับ
คนอีปู
ป่นอีปูอุ้ยของแซ่บบ้านเฮา สมชื่อครับมื้อนี้เอาท้ายไปลงช่อง ช่อง YouTube รวมของดีอีสานเด้อนะครับ นะครับช่อง YouTube เนาะ นี่ล่ะอีสานบ้านเฮาบ่เคยแล้ง ไผบ่เมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งเด้ว่าซั่น กกตาลยังสวยรวยกกกล้วยยังใส่ลายสิไปแล่นบ่อนใดว่าซั่นนะแม่เนาะ อันนี้ครับเป็นอาหาร อาหารไทยครับบาดนี้บู๊เห็นบ่ฮะ สะอาดสะอ้านครับพี่น้องแมงวันบ่มีจักตัวเลยเห็นบ่ เห็นบ่ครับบ้านเฮานี่สะอาดแสดงว่าอนามัยของเรานี่ นะพื้นที่เพิ่นดูแลดีครับนี่ โอ้ยเนาะแม่เนาะอันนี้เพิ่นเพิ่งจะเปิดร้านได้ครับนี่ เพิ่งจะเปิดร้านเนาะห้าโมงเย็นๆครับ คุณ นะแนวมักเนาะ <laughs> หมูหมูหมูพะโล้นะครับโอ้ยสีแจงกับจัดจานนะครับขอบคุณครับคุณแม่เจ้าของห้างเนาะ ขออนุญาตเอาไปนำลงเสนอช่องรวมของดีอีสานเด้อนะครับ YouTube ครับ YouTube YouTube สวัสดีครับขออนุญาต ถ่ายรูปวิดีโอไปลงช่องเอ่อ YouTube ได้ครับเด้อเนี่ยโอ้ยเนี่ยครับซีนหลอด นะครับซีนหลอดซีนหลอดทุกมื้อนี้สะดวกสบายครับการจ่ายบ่ต้องพกเงินครับพี่น้องครับ นะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วมีแอปของธนาคารครับสแกนจ่ายได้เลยว่า <laughs> สะดวกสบาย นะครับเป็นกำลังเปิดห้างครับ ให้ขายดีๆนะครับเด้อนี่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับของดีอีสานครับมีที่นี่นะฮะตลาดบ้านหนองใหญ่ อำเภอเมือง ตลาดหนองใหญ่ตลาดหนองใหญ่เนาะนะครับตลาดหนองใหญ่กับบ้านหนองใหญ่ ไม่มีวันหยุดนะพ่อเนาะครับครับครับไม่มีครับครับครับอันฝากติดตามช่องในเด้อ นี่แหละเจ้าของช่องก็ได้รวมของดีอีสาน นะครับก็เพิ่งสิเปิดช่องเป็นช่องไม้พิเศษเลย นะครับอ่ะขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อค้าเพื่อนเนาะ นะของดีอีสานนะครับ เอา คันสิไปสุดก็สิไกลเติบจักนาทีแล้ว อย่าเอาเง่าหลายนะครับ เอาพอดำพอดีเนาะอ่าเอาซ้ำนี่ก่อนครับเดี๋ยวสิยังอ่าไปหาซื้อแนวกินครับบ้านนี้ อ่ามาบ้านนี้ครับมามุมนี้ครับพี่น้องครับ ของดีอีสานอยู่ที่นี่ครับ ของดีอีสานอยู่ที่นี่นะครับนี่ นะครับผักสดๆจาก จากพี่น้องเกษตรกรเฮาครับมาขายเองเนาะ คุณแม่เรานั่งสบายสบายนะครับ ขายเอาแต่ผักดอกบ่เอาจนบ่เอาเจ้าของน้ำดอก นะครับนี่ผักสดครับตลาดหนองใหญ่
ทำไทยไทยพี่ด้วยจ้าเด้อไทยไทยซอย
มาแต่ท้ายซอยไม่ท้ายซอยเนาะ
มีแต่ของบ้านเลย
ครับเป็นเจ้าของบ้านเฮานะแม่เนาะเอาท้ายเจ้าของน้ำก็ได้เนาะนี่นั่งคุยกันแล้วนี่ ผู้ทายก็มาซื้อของครับมื้อนี้ นี่
ขายปูน้ำแม่จ้า
ขายหยังแม่
ปูนาบ้านดอนดูปูนาหนองใหญ่บ้านดอนดูแม่ค้าบ้านดอนดู
จากบ้านบ้านดอนดูนี่บ้านดอนดูนี่ไปทางบ้านบ้านนี่หยังสิมสิมเหรอ
บ้านบึงสิมจ้า
บ้านบึงสิม
เดี๋ยวคนบึงสิมนี่ดอนดู
อันอันเคยฟังรายการเพลงดังพลังเสือโคร่งบ่เนี่ย วิทยุ เคยฟังจานบุญมาบ่
จัดรายการ
อย่ามาขายจ้า
กา จานบุญมาคนบ่ยันเฒ่า
เอ้ย
เมื่อนี้เราเมื่อนี้เราเป็นเจ้าของช่องอันของดีอีสานนี่กำลังถ่ายอยู่นี่ สิไปลง YouTube
อ่ะแล้วก็นมแท้
ฟังเสียงไปแต่เฒ่าใช่แม่นบ่
เสียงเขา
แสดงว่าฟังรายการประจำ
คนหนุ่ม
เออบ่โทรหาจักเทื่อ
ก็บ่เปลี่ยน
เออซื้อยานะเด้อบัดนี้เด้อ
ฟังอย่างเดียว
ครับแม่แม่หยังแม่หยังบ้านฮู้จักกันแล้วสิเว้ามื้ออื่น
แม่ระดา
แม่รัตดาบ้านหยัง
บ้านดอนดู
บ้านดอนดูอันนี้แม่หยังเนี่ย
ระดานั่นแหละระดา
เอารัตดาดอนดู เดี๋ยวเด้อ บ้านบึงสิมผมประกาศอยู่ บ้านเจ้หยังนอ
เจ๊หยัง
ที่เราขายอันเขาอันอาหารตามสั่งนะเดี๋ยวผมประกาศยังมื้อเช้าอยู่ ผมต้องอาศัยประกาศ
ใครให้ระดา
เดี๋ยวบ้านบึงสิม ก้อนสิฮอดบ้านเอ่อ ก้อนสิฮอดบ้าน
บึงเนียม
บึงเนียมเนาะมันเป็นบ้านบึงสิมแม่นบ่เขา
บึงชิมและบึงเนียม
เขาไปปั๊บหันมันสิเป็นแยกซ้ายลงไปหันหน้าเฮือนเล่า นะครับ เจ๊หยังเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนบ่ฮึ
เจ๊หยัง จากเพิ่น
เออเจ๊เตี้ยบ่
บ่รู้จักเพิ่น
เออ
พ่อเสิร์ช
เราสิขายของจิปาถาหน้าบ้านดอกล้านบอกไงนะครับอาหารการกินมีเบิดนะครับ
เจตุเจตุ
เออเจตุเจตุ ผมเอาเสือโคร่งไปหันไปถามเราเลยเด้อ เจตุยังบ่ว่าซั่นขวดละเศร้าห้าบาท
เจตุติ
เออจานบุญมาเราไปยามข่อยอยู่ว่าซั่น
วันละวันละเช้าหา
ครับ
เอายาอะไร
เศร้าหา โอ้ยอย่าบำรุงร่างกายดีคือหยังฟังวิทยุครับแปดโมงฮอดสิบโมง เอออันนี้เฮาสิพากเสียงไปเลยเอาครับบ่มาหยังครับพากไปเลยเอาเสียงจริงเนี่ยลงโลด นะครับให้พี่น้องได้ฟังเสียงจริงของแม่ค้านำ นะครับช่องรวมของดีอีสานครับถ่ายมาแต่ปากซอย มาฮอดสุดซอยพอดีมาพ้อแฟนเพลงครับบัดนี้ แฟนเพลงพลังเงียบเห็นบ่ครับนี่แฟนเพลงพลังเงียบทั้งนั้นเลยนะครับบ่ได้จุดใต้ต่ำต่อนะอีแม่เนาะ หาบัดนี้ก็สิจ่ายค่าของครับเบรกซ้ำนี่ก่อนครับวิดีโอพี่น้องมาเด้อนะครับไปเบิ่งเด้อช่องของรวมของดีอีสาน YouTube YouTube นะครับไปค้นหาช่อง YouTube
จ้ะ
สิเห็นดอกเอาเอามือบังกล้องบาดนี้
คันค้นหาเห็นแล้วก็